เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับวงการพระพุทธศาสนาอยู่เช่นเดียวกันนะคะเมื่อสักครู่นี้เป็นแบบว่าแต่งตัวคล้ายนะคล้ายพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ละกันตอนนี้มาถึงในเรื่องของวงการสงฆ์กันบ้างนะคะกับพระสงฆ์พศของเราเนี่ยแหละค่ะกับพระมหาไพรวัลย์นะคะท่านก็มาอีกยกหนึ่งนะเขาบอกว่ามาอีกยกหนึ่งมาอีกแล้วนะคะเพราะว่าจากที่มีดราม่าก่อนหน้านี้นะคะกับดราม่าร้อนๆเดือดๆเลย
นี่ อืม
ที่พระมหาไพรวัลย์วรวัณโณนะคะจากวัดสร้อยทองค่ะท่านประกาศนะคะเตรียมสละสมณเพศนะคะถ้าหากพระราชปัญญาสุธีนะคะท่านรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองไม่ได้รับการแต่งตั้งให้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสค่ะและสำหรับต้องเรียกว่าเป็นพระคู่ขวัญแล้วกันนะพระมหาสมปองตันปุตโตนะคะพระนักเทศน์ชื่อดังมาจากวัดสร้อยทองเช่นเดียวกันนะคะก็แสดงจุดยืนเดียวกันค่ะแต่ว่าจะขอเวลาอีก2ปีนะคะก่อนสละสมณเพศเพราะว่ายังมีภารกิจอีกมากนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันค่ะก็ยังมีการเปิดเผยนะคะว่าสำหรับการประชุมมส.นะคะเมื่อวันที่
ค่ะ อืม ค่ะ
20 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะก็ได้มีมติรับรองการประชุมการเสนอแต่งตั้งเจ้าอาวาสพระอารามหลวง5รูปโดยมีการเสนอรายชื่อพระราชปัญญาสุธีค่ะให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองรวมอยู่ด้วยนั้น
อืม
มีล่าสุดนะคะตอนนี้มีความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะจากพระมหาไพรวัลย์นะคะท่านก็ได้โพสต์ผ่านทาง
ค่ะ
Facebook นะคะว่า อาตมาอาจทำอะไรหลายอย่างที่ไม่เหมาะสมแต่อาตมาไม่เคยนั่งเครื่องบินไปดูบอลต่างประเทศ
อืม
ไม่เคยทำเดรัจฉานวิชาอย่างเดียรถีไม่เคยดูโหรทำนายดวงหรือแม้แต่ปลุกเสกผ้ายันแม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่บวชมา
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าท่านหมายถึงใครอย่างไรนะคะแต่ก็ท่านก็ว่าแบบนี้แล้วก็ยังชี้แจงเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า
อืม ค่ะ
ตลกกับพวกที่มาคอมเมนต์ค่ะว่าจะเอาคนที่แย่กว่าเนี่ยมาพูดถึงทำไมนะคะพิจารณาตัวเองไม่ใช่พิจารณาคนอื่นอันนี้สอนพระนะคะสภาพอันนี้เป็นคำพูดติดปากของท่านเนาะที่เราทราบกันมานะ
อืม พูดเบาไป
ทำไมคะ
สภาพ <laughs> สภาพ
นี่แฟนคลับตัวจริง โอเคอีกทีได้ไหม
แล้วก็ต้องหัวเราะด้วย
อีกทีได้ไหม
สภาพ <laughs> ต้องหัวเราะด้วย
โอเคอันนี้แฟนคลับตัวจริงนะอ้าวแล้วท่าน
ดูสภาพด้วยสภาพเนี่ย
ตอนนี้ดูสภาพเราขึ้นก่อนนะนี่แล้วท่านยังพูดอีกนะคะว่าอาตมาเนี่ยหมายถึงพระมหาไพรวัลย์นะคะที่มากล่าวถึงเนี่ยไม่ได้มีอำนาจให้คุณหรือว่าให้โทษใครนะคะอาตมาจะพูดถึงทำไมนะคะจะพูดถึงให้เสียเวลาเพื่ออะไร
อื ม ค่ะ
แต่ที่อาตมาต้องตั้ง status แบบนี้นะคะเพราะว่ากำลังชวนให้ทุกคนนะคะคิดว่าการที่ใครสักคนหนึ่งค่ะซึ่งเป็นถึงผู้ปกครองในระดับสูงนะคะจะมาใช้อำนาจตัดสินและกล่าวหาคนอื่นว่าหย่อนยานประพฤติไม่เหมาะสมนั้นแต่ตัวคุณเองค่ะกลับทำอะไรที่หนักกว่านั้นอีกนะคะแบบนี้มันชอบธรรมหรือเปล่าถ้าใช้มาตรฐานเดียวกันทำไมคุณไม่ใช้อำนาจของคุณค่ะปลดตัวเองก่อนอันนี้ไม่รู้ว่าแบบ
ค่ะ
นะท่านหมายถึงอะไรอย่างไรนะคะ
คุณยังไม่รู้อีกเหรอว่าหมายถึงใครอ่ะ
ก็หมายถึงอันนั้นแหละ ก็
ดิฉันเนี่ยนะ
ละไว้ไงก็ไม่ต้องบอกว่า
ก็เป็นคนหนึ่งที่อยากได้พยัญนะ
นะ อ๋อเหรอ
เพราะว่าเห็นว่าเขาเนี่ยนะ
ดูยังไง
พยัญเขียนยันเนี้ยไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหทีมบอลชนะขาดลอย
ค่ะ อ๋อเหรอ
ดิฉันก็เลยอยากได้พยัญ
แต่ตอนนี้เรามีท้าวเวสสุวรรณนะคุณ
อันนี้คุณผู้ชมต้องบอกเลยเป็นพยัญที่สุดยอดมากๆนะพยัญกันภัยของเรา
เรามีท้าวเวสสุวรรณนะ ค่ะ นะก็อ่ะประมาณนี้ละกัน <laughs> ทำไมวันนี้รู้สึกเรายุ่งกับศาสนาจังเลยนะวันนี้นะ
ค่ะ อะไรนะนรกเหรออยู่บนหัวคุณน่ะนั่นคือนรกใช่ไหมคะ
เอ๊ะทำไมดูแบบทำไมดูคล้ายๆกัน
บนศีรษะคุณ อันนี้กระทะทองแดงค่ะคุณผู้ชม
ใช่ไหม